สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออฟครับผม Mitsubishi Infinity ครับ
เกยครับผม Mitsubishi Infinity ครับผม
สำหรับวันนี้ครับเราจะพามาดูรถ2ต้องบอกรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเป็น
รุ่นเดียวกันครับผม
2 สไตล์ในการตกแต่งนะครับผม
ฮะ
มีทั้งแบบรุ่นที่แต่งแล้ว แล้วก็อีกรุ่นคือยังไม่ได้ตกแต่งครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเก้ยพาไปชมรุ่น
ครับผม
GT ครับที่ยังไม่ได้ตกแต่ง คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ คุณเก้ยลุยได้เลยครับ
ครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Xpander GT ไม่มี R นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 863,000 บาทนะครับผมคันนี้ตกแต่งมาด้วยบ้านๆเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับรูปลักษณะก็คืออาจจะแตกต่างจากชุดที่แต่งนะครับผมแล้วก็คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือไฟเลี้ยวไฟหน้าแล้วก็หน้าตาก็จะดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมแล้วก็มาดูคันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรตกแต่งให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็มีฟิล์มติดให้แล้วก็เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับผมหน้าจอก็จะเป็นขนาด เท่านี้เลยคือมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ข้างล่างนะครับอันนี้ก็คือรถใหม่ป้ายแดงแกะกล่องนะครับผมยังไม่ได้ถอดและยังไม่ได้ถุงยังหุ้มอยู่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแถว2นะครับผู้โดยสารแถว2ก็คันนี้เราไม่ได้ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มนะครับเพราะว่าคันนู้นก็จะมีจอกลางด้วยก็นี่จะเป็นภายในแล้วก็แบบเดิมๆเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหลังนะครับก็สามารถพับเก็บสัมภาระได้นะครับผม สามารถพับเบาะเก็บสัมภาระได้ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือสเกิร์ตที่มาจากมอเตอร์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของคันนี้นะครับผมคันนี้นะครับผมก็จะอันนี้คือสเกิร์ตที่มาจากโรงงานนะครับผมก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้โฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูหรูหรานะครับผมก็ไม่ถือว่าเร็วนะครับแล้วก็เดี๋ยว ปกติ เราก็จะมีสปอยเลอร์ให้ลูกค้าด้วยก็คือมาจากมอเตอร์แล้วก็มีครีบฉลามเนาะแล้วก็มีไฟดวงที่3นะครับ ไฟเลี้ยวดวงที่3อันนี้คือแบบเดิมๆจากโรงงานครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูรุ่นที่ตกแต่งมาว่าเราตกแต่งอะไรให้ลูกค้าและหว่างความแตกต่างมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม
สวัสดีอีกครั้งครับสำหรับรุ่นที่ตกแต่งนะครับผมลูกค้าก็จะได้รับอะไรบ้างในโปรโมชั่นของเราตอนนี้แบบพิเศษที่สุดเลยนะครับก็คือมาพร้อมชุดแต่ง รอบคันหน้าจอ Android นะครับแล้วก็หน้าจอกลางมาด้วยรวมถึงกับกล้องด้านหน้าเรามีมาให้ทั้งหมดเลยนะครับผม
เอาด้านบนก่อน
ถ้าเป็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัว Xpander ที่เป็นโลโก้นะครับติดตั้งมาให้เลยนะครับผมก็จะเป็นโลโก้โครเมียมสวยๆตัดกับสีเทานะครับ
ครับผมก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งครับเราเป็นชุดแต่งของ Sport Rider แล้วก็มีชุดไฟที่เป็น LED Daylight เข้ามาให้นะครับลูกค้าเปิดไฟหรี่
จะ
มันก็จะติดขึ้นมาเลย
ครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดูมีมิติให้สำหรับรถของคุณนะครับผมก็อันนี้คือชุดแต่งอะไรครับสไปเดอร์แมน
ครับผม Sport Rider ไม่ใช่สไปเดอร์แมน
<laughs> Sport Rider ครับผม
<laughs> ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับผมว่ามันตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ
โอเคครับ หน้าจอจะเป็นเจ้าตัว Android ครับผม 9 นิ้ว ซึ่งเจ้าตัว Android เนี่ยสามารถเล่น YouTube ได้ ดึงแผนที่ขึ้นมาใช้งานได้นะครับผม รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาใช้ และสามารถแสดงจอร่วมกับจอกลางได้ครับตรงนี้ มาพร้อมให้ทั้งหมดเลยครับ ข้อดีของเขาคือเขาพ่วงกับกล้องหน้าด้วยนะครับ
ใช
กล้อง่หน้าสามารถเช็คจากตัวหน้าจอนี้ได้เลย ซึ่งมาเป็นเซตทำงานพร้อมกันควบคู่กันใช้งานง่ายครับผม
อ่า
ครั้งนี้ยังมี
ก็ถือว่าเรียกได้ว่าได้จอหน้าด้วยได้จอกลางด้วยแล้วก็ได้กล้องหน้ารถด้วยเซตนี้นะครับผมในส่วนของข้างล่างครับผมพรมจะเป็นแบบไหนครับที่เราแถมให้ลูกค้า
ใช่ครับผมคุณเก้ยครับครบเลย ปัจจุบันนี้เขาเรียก 6 มิติแล้วครับ ก็แทบจะปูกันไปบนหลังคาแล้วครับ ก็แต่งให้ครบทั้งหมดเลย
แบบนี้ก็คือว่าสีดำด้ายแดงเนาะเป็นที่นิยมกันนะครับผม
ใช่ครับอันนี้นิยมที่สุดแล้วตอนนี้นะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบสวยตัดกับสีดำ
ใช่ครับผม อ่าฮะ ดูไฮมากเลยนะครับผมดำด้ายแดงนะครับในส่วนของเดี๋ยวไปดูหน้าจอด้านหลังด้วยนะครับ
ใช่ครับ โอเค หน้าจอด้านหลังครับผม เชิญได้เลยครับ หน้าจอด้านหลังครับผมเป็นหน้าจอขนาด 13 นิ้วครับ หน้าจอตรงนี้สามารถดึงแสดงผลจอด้านหน้าเข้ามาไว้ตรงกลางได้ และก็สามารถเสียบสาย HDMI ซึ่งจะดึงภาพจากมือถือเราขึ้นไปแสดงบนจอก็ได้เหมือนกัน หรือว่าลูกค้าจะเลือกใช้เป็นตัว USB ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็น คุณก็มันจะต้องกดด้านบนนะครับ
อ๋อมันต้องกด
จอนี้จะไม่สัมผัสใช่
อ๋อมันไม่ได้ทัชสกรีนมันต้องกดด้านบนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเราสามารถเสียบ USB เอาเพลงมาฟังได้หรือไฟล์หนังมาเปิดได้นะครับตรงนี้
อ่า อ่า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 นี่ปรับได้ด้วยมีแสงวิบวับแม่งหายมากเลยครับผม
ใช่ คือเปิดก็จะแบบ
อ่าฮะนี่นะครับนี่
ร้องคาราโอเกะประมาณนี้
สามารถเชื่อม ID card หรือ HDMI สามารถเชื่อมต่อ USB ได้เลยครับการใช้งานที่ง่ายมากเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนด้านหลังก็จะมีพรมให้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าไฮสูงสวยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างกันบ้างครับผมด้านข้างของชุดแต่งเจ้าตัว Sport Rider นี้ ตัวเจ้าตัวของ Sport Rider นี้นะครับ ก็จะมีชุดแต่งด้านข้างมาให้ด้วยครับ ซึ่งจะเดินเป็นแถบสีแดงครับผม
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะออก
ซึ่งรถเนี่ยมันคันสีเทาเนาะแล้วก็ตัดกับแดงเนี่ยทำให้ดูมีมิติแล้วก็ดูโฉบขึ้น
ใช่ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็ในส่วนของเบ้ามือจับครับผม
เบ้ามือจับของเราให้เป็นถ้าเป็นเซตตัดกับสีเทาครับ จะเป็นโครเมียมครับ
อ่าฮะ แต่ถ้าใน
เรา
กรณีลูกค้าใส่เป็นสีดำด้านเป็นไงครับผม
ส่วนใหญ่สีดำด้านเราจะใช้กับสีขาว
อ่านั่นครับผม
รถขาวดำด้าน แต่ถ้ารถเป็นสีเทาสีทึบเงี้ยเราก็จะใช้โครเมียม
อ่าฮะ เพื่อให้มันตัดกันนะครับผม
มันก็จะดูตัดกันมากกว่า
ครับผมแล้วก็ในส่วนของนี้ครับผม
มีกันศาสตร์ติดตั้งมาให้ด้วยเลยครับผมตรงนี้
กันศาสตร์แล้วก็มีโลโก้ Xpander
Xpander มาให้นะครับผม
นะครับผมตรงรุ่นครับผมเรียกได้ว่าตรงรุ่นนะครับ
ด้านหลังต่อเลยครับ
นะครับในส่วนของด้านหลังนี่ก็จะเป็น Sport Rider นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของด้านหลังเนาะก็จะมีไฟดวงที่ 3 มาให้ด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าลูกค้าเนี่ยจะก็เวลาเบรกก็จะไฟจะติดขึ้นกี่ดวงครับผม
มีไฟเพิ่มเข้ามาให้ด้วย 4 ดวงเลยครับ
1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับผมก็
เอาแบบชัดเจนกันไปเลย
ชัดเจนไปเลยนะครับผมแล้วก็ ที่เห็น 4 จุดนี้จะเป็นอะไรครับผม
ตัวของเซ็นเซอร์ถอยหลังครับเราติดตั้งมาให้ถึง4จุดครับผมเวลาลูกค้าถอยเนี่ยการบอกระยะด้วยภาพและเสียงครบทั้งหมดเลยครับเหมือนกับอะไร
ฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง
surround ดูหนังมีทั้งภาพและเสียงมาใกล้ก็ร้อง
อ่าฮะใช่ครับผมเพราะปกติกล้องถอยหลังอย่างเดียวแล้วก็มีอยู่แล้วเนาะแล้วทีนี้ก็คือว่าอันนี้มีเสียงเข้าไปอีกเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับเราแถมให้ลูกค้า
มาไกลก็เงียบประมาณนั้นครับ
4 จุดด้วยกันนะครับผม 1 2 3 4 เลยนะครับ อันนี้ก็คือข้างหลังก็เหมือนกันเนาะไม่มีข้อแตกต่างอะไรจากรุ่นที่ไม่ได้ตกแต่งนะครับผมก็สามารถวางสัมภาระได้มีกล่องให้ด้วยนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นกันครับว่าที่เห็นแต่งสวยๆครบๆแบบนี้ครับเราให้อะไรกับโปรโมชั่น
ด้านหน้า
ไม่ต้องบอกว่าไงเราจ่ายเท่าไหร่กับโปรโมชั่นนี้ครับผมโอเค เอาครับผมคุณเก้ยได้เลยครับ
นะครับผมก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับผมตอนนี้ก็เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับเจ้าตัว Xpander นะครับมีโปรโมชั่นดาวต่ำเริ่มต้นที่ 39,900 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99 นาน 84 งวดนะครับผมแล้วก็ของแต่งจะได้แบบไหนบ้างครับผมคุณออฟ
ก็จะได้เป็นเซ็ตแต่งเต็มทั้งหมดเลยครับที่ลูกค้าเห็นลักษณะนี้เลยครับผม ก็เราไม่ขายรถเดิมครับเราขายรถแต่งไปเลยครับลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งไม่ต้องออกไปแต่งด้านนอกเพราะผมเชื่อได้เลยว่าถ้าลูกค้าไปแต่งด้านนอกเนี่ยอย่างน้อยต้องมี
ครับผม ครับผม
4-5 หมื่นบาทไปกว่านี้แน่นอน
ใช่ครับผม
แต่ด้วย ศักยภาพของเราเราสั่งรถมาเป็นจำนวนมากแต่งมากๆฉะนั้นราคาที่เราแต่งมาให้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วครับผม
ใช่ครับผมก็คือเรียกได้ว่าเจ็บแล้วจบทีเดียวนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Mitsui Infinity ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม2คนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม สัวัสดีครับผม
บ